นี่พี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ พุ่น พุ่น พุ่นเด้อ เด้อ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ย หลุดเสยวะ โอ้ย ไปหลุดเสยวะ หลุดเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้แต่ดวงเบ็ดครับพี่น้อง พี่น้อง ยามมื้อเช้าเลยครับพี่น้อง นั่น ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้โห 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 ปลาค่อ ปลาค่อ นะครับ นั่นน่ะ ครับ สวัสดีครับ พบกับพิเศษบ้านๆ คือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเพิ่นไปใส่เบ็ดครับผม ไปใส่เบ็ดครับ นี่ ไปใส่เบ็ด เบ็ดปักในไฮ่นาเลยครับ เอา ก่อนอื่นเราต้องไปหาเหยื่อก่อน มื้อนี้มาค่ำแล้ว ต้องไปหาเหยื่อ ต้องใช้เหยื่อ เหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียด ถ้าผู้อื่นมีเหยื่อแบบ เพิ่นเรียกหยังอะ เหยื่อฮวก เหยื่อฮวกบ้านเฮาเนาะ ไอ้ลูกอบ ลูกกบ ลูกอ๊อดนั่นน่ะ ถ้าหากมี ช่วงนี้กินดีขนาดครับ ปลาค่อ ฮะ เว้าหลายใหญ่ห้าง พาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งเลยครับผม หาเหยื่อเขียดก่อน หาเขียดก่อนครับ หาเหยื่อก่อน ไป นี่ครับพี่น้อง ปูนาครับ ปูนา ปูนาครับ ตัวเป็นไงนั่น นี่กำลังกินเลย กินอาหารเลยครับ โอ้ย ไม่ยังดอก ผมเลี้ยงไว้ มันอยู่ในไฮ่นานี่ นี่ครับเขียด ตุ๊บ นี่ นี่ครับ กำในเดียวนี่ ครับผม ก็พอดีได้เหยื่อแล้วครับ รู้สึกว่าได้เหยื่อแล้วครับ ไปหาได้เหยื่อ ไปหาเขียดมาแล้วครับผม นี่ เขียดมา ก่อนอื่นเราต้องนับเบ็ดเขาก่อน แม่นบ่พี่น้อง นับเบ็ดว่ามันสิมีจักหลัง มื้ออื่นเช้ามันสิเสียบ่ ผู้ใดเคยเป็นแน่ นับก่อน 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 22 หลังครับพี่น้อง 22 หลัง อันเบ็ดผมหลังไง มันก็อันใหญ่แน่เนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดไว้เพื่อใส่ในห้วย ใส่ลำห้วยครับพี่น้อง แต่ว่าไปใส่ในไฮ่นานี่ มันสิยาวครับ มันสิอยู่ไกลๆ พุ้น เอา นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีเด็กเนี่ย ถ้าไปหาเขียดไต่เขียดอยู่ นี่ครับนี่ จึ๊บ เขียดน้อย เขียดหมูน้อย ดีด้วยกัน นี่เต้นออก อันนี้เต้นออกพี่น้อง ดีด้วยกัน นี่เด้อ การหาอยู่หากินครับพี่น้อง บ่แม่นว่าโลกสวยเด้อครับ อันนี้คือเขียด เขากอปากมันจังซี่เด้อครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง กอปากบ่ นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ครับ มานี่เด้อพี่น้อง มานี่เด้อ อันนี้ เฮาก็มาใส่นี่ เห็นบ่ครับเนี่ย เอาอหย่าง แมงหยังมาไต่ เอา นี่ครับเนี่ย ใส่หมุนเปลี่ยนๆ นี่นะครับพี่น้อง พูดนะ เบ็ดผมมันยาวครับพี่น้อง ก็ นี่ ใส่พอเคิ่งนี่เท่านั้นครับ นี่ นี่นะครับ เห็นบ่เนี่ย เขียด เห็นบ่เนี่ย เออ นี่ นี่นะครับ มันอยู่จังซี่แหละนี่ เขาจะดิ้นอยู่จังซี่แหละครับ ทั้งคืนเลย ปลาค่อใหญ่นี่มักขนาดครับพี่น้องเด้อ ไป อันนี้หลังแรก หลังแรกครับพี่น้อง หลังแรก ไปเรื่อยๆ อันนี้น้ำเพิ่นเอาเข้าใหม่เลย ทางนี้น้ำมันอาจจะบ่อันนี้ปานใด เพิ่นสูบน้ำใส่อยู่ว่างหั่น น้ำมันบ่ขาดครับพี่น้อง มึง ทางไกลกันบ่ หลังไกลกันอยู่ เอา สองหลัง สองหลังครับพี่น้อง ตั้งก่อน การหาอยู่หากินครับพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลก็เบิ่งกันโลดเด้อ คิดฮอดบ้าน อมล้อมอมล้อมนั่นแหละ นี่ ผมบ่ได้ถ่ายคลิปโดนนะ เอาพี่น้อง นี่ กว่าคือเก่าแล้วพี่น้อง กว่าปากคือเก่านี่ เห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่ละ เขียดโม่นะครับ เขียดโม่ มันกบด้วยนี่ ผมก็ใส่คือเก่านี่ละนี่ เอ้ย มันเปลี่ยนนี่ละ ลองมึง สิได้บ่ได้ ลุ้นกันนะมื้อเช้าพี่น้อง หน่วยยามกลับมานั่นแหละ ว่าเราใส่ อันนี้มันเดิกแล้ว อันนี้มันเดิกแล้วครับพี่น้อง ผมใส่แต่ฝ่ายทางใต้ ฝั่งทางขวา ขวาอย่างเดียว ยังบ่เสีย ถ้าเขาใส่สลับกันนี่บ่รู้ว่าเขาสิลืมบ่ลืม นี่ครับ ใส่แล้วนี่ เห็นไหมพี่น้อง นี่แหละครับ เสียงเขียดแอบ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 อยู่นี่ เพราะตอนนี้มันน่าจะประมาณ 2 ทุ่มเลยนะครับเนี่ย โอ้ย ใส่พูนทงพูน เพราะว่า เอ้า แล้วนี่มีปลาลูกคอกครับพี่น้อง เสียงสวบอยู่ หั่น เสียงไห้นี่ก็สวบ ลองใส่หม่องนี้ลองพี่น้อง ลองใส่หม่องสามแยกนี่ เอา นี่ ตั้งกล้องกันครับ โอ้ กล้องกันเลย ทางนี้ลองเบิ่งพี่น้อง เห็นมี ถ้าเทียมมีอันปลาดุก นี่ ฟังทางนี้ เอ้า มันคืออิหยัง อ๋อ นี่เด้อพี่น้อง ผมมีใส่ฟังทางนี้ ถ้าเทียม อันปิดหน้าบ่หยังดอก แมงเข้าครับพี่น้อง แมงเข้า แมงบินเข้า อันนี้เขียดตัวน้อยครับพี่น้อง เขียดตัวน้อยนี่ ลองเบิ่ง ว่าผมคุบด้วยเขียดตัวน้อย เอานี่ นี่จังได๋ เอา เสร็จแล้ว หลังนี้ หลังนี้เสร็จแล้ว ขออนุญาตปิดไฟเด้อพี่น้อง แบตสิเบิด ยังทางนี้แล้วครับ หลังนี้เจอปลาลูกคอกครับพี่น้อง เห็นบ่ ปลาลูกคอกครับพี่น้อง พุ่น ปลาลูกคอกครับพี่น้อง แม่มันสิอยู่นำหมู่นี่แหละพี่น้อง มาดูหลังพี่น้อง หลังจากผมได้กู้มาแล้ว เพราะว่าเสียงปลาสวบทางนี้ครับพี่น้อง เอา ปลาค่อน้อยเด้อครับ ปลาลูกคอก นั่น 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 อันนี้คือปลาลูกคอก ลูกปลาพันธุ์ปลาครับพี่น้องนะ มึงกินเขียดผมเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย มันตัวน้อยแท้ มันตัวน้อยๆ หนึ่ง นี่ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อ เบิ่งเลยพี่น้อง ลูกปลาพันธุ์ปลาครับพี่น้องเด้อ โอ้ย มันตัวน้อยแท้ นี่อีกหลังหนึ่ง นี่ลูกปลาพันธุ์ปลากันครับ นี่ <laughs> ลูกปลาพันธุ์ปลา <laughs> ปลาค่อน้อย โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ใส่อยู่ใกล้หม่องอันทางน้ำไหลนี่ครับ ใกล้ๆ นี่ เพราะว่าปลาส่วนมากมันสิขึ้น มันจะขึ้นเวลาน้ำไหลลงมาแม่นบ่ มันจะมาชะลอ เพื่อจะกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็เลยใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ เขียดเฮา ครับ ผมใส่มาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง 22 หลัง ย่างจนเมื่อยพุ้นแล้วครับ นี่ เขียดโม่ครับ อันนี้หลังสุดท้ายแล้ว ผมใส่ลงตรงนี้นะครับ ยังดอก สิพาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งว่าไอ้ฟองอากาศอยู่นี่ อันฟองอากาศ ซึ่งที่ว่าปลานะครับพี่น้อง ปลามันอันออกลูกอยู่นี่ ทำรังอยู่นี่ ตีฟองอากาศแล้วก็ออกลูก คลอดลูกครับพี่น้อง ซึ่งผมมองเห็นเมื่อกี้นี่เป็นปลากระเดิดครับพี่น้อง ปลากระดีครับ ปลากระดี เมื่อกี้ผมเห็นแถวนี้ เห็นบ่นะพี่น้อง มึงสังเกตเบิ่งดีๆ หั่น นั่น มีแต่ฟองอากาศครับพี่น้อง นี่ ฟองอากาศ ฟองอากาศปลาเด้อครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ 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 ปลากระดีครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่นน่ะ นั่น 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 โอ้ย ปลากระดีครับพี่น้อง ไปแล้ว เมื่อกี้นี่ ผมเห็นเลย เห็นบ่ เห็นผมบ่พี่น้อง ปลากระดีครับพี่น้อง ซึ่งเขามาวางไข่ครับ มาวางไข่ใส่ไอ้นี่แหละ ตีฟองอากาศแล้วเมื่อกี้นี่ นี่เห็นบ่เนี่ย ตีฟองอากาศครับพี่น้อง นี่แหละ นี่ ปลากระดีครับพี่น้อง นี่ โอ้ หลาย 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 หลายตัวแบบหลายครับพี่น้อง นี่มันฟองอากาศ เขามาตีฟองครับพี่น้อง ตีฟองแล้วเพื่อการวางไข่ นี่ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมต่อไม้ผมก่อน ต่อไม้ก่อนครับพี่น้อง เมื่อกี้เขาออกมาแถวนี้แล้วพี่น้อง ปลากระดีครับ ปลากระดี บ้านเฮาเอิ้นปลากระเดิดเหรอครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งเอาโลด เอา อันนี้ก็คือใส่หลังสุดท้ายแล้ว สุดท้าย สุดท้ายแล้วครับ พี่น้อง นี่คือหลังสุดท้ายแล้ว ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย อันสุดท้ายแล้ว กันลืมก็คือใส่ไว้สองหลังเลย สุดท้ายแล้วนี่ เสียงปลาสวบนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสิขึ้นมาจากสาเพิ่น ก็ขึ้นมานี่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งติดตามอีกต่อไป เฮาพยายามกลับขึ้นมึง ว่าสิได้บ่ได้ เอา ไปลุ้นกันพี่น้องครับ ไปลุ้นกัน โอ้ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่ พุ่น พุ่น พุ่นเด้อ พุ่นเด้อ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ย นี่ครับ ยามรอบดึกครับพี่น้อง พันกอเข่าครับพี่น้อง โอ๊ย หลุดเสยวะ โอ้ย ไปหลุดเสยวะ หลุดเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้แต่ดวงเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ มันถึงหน่อยโพด หลุดวะพี่น้อง หลุดครับ หลุด โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย หลุดเสยวะ เอ้า เบิ่งเอาโลดเด้อ ได้แต่ดวงเบ็ด ปลาค่อใหญ่ดิ้นตามๆ อยู่ หลุดเสยวะ เอ้า นั่น สวบไปฮอดพุ่น เอ้า ไป ยามหลังต่อไป ครับ อันหลังนี้ก็ถืกปลาอีกแล้วครับพี่น้อง นั่น ปลาเข็งครับพี่น้อง หลุดอีกแล้ว ปลาเข็งหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำอีกสามหลัง เพราะว่าจะได้ย้ายไปหม่องใกล้เถียงนาแล้ว ครับผม นี่ก็เริ่ม เมื่อตอนนี้เช้านี่ผมก็ได้มายามเบ็ดครับผม มากู้เบ็ด ได้ยินเสียงปลาบ่อนอยู่นี่แหละครับ <coughs> นี่มากู้เบ็ดครับเช้า โอ้โห พี่น้อง ปลาค่อนี่ มึงเลยพี่น้อง ยามมื้อเช้าเลยครับพี่น้อง นั่น ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้โห โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ นะครับ นั่นน่ะ เดี๋ยว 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 ยิงตาม ตาม ตาม ตามนี่ โอ้ หลุดอีกแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ปลาค่อครับ เนาะ นี่ครับ หลังจากยามมื้อเช้ามา นี่ครับปลาค่อ นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ ไซส์กำลังสวยเลยครับนี่ ใส่เหยื่อเขียดครับ นี่ จากยามมื้อเช้ามายามได้ เหยื่อเขียด มื้อคืน หลังจากมื้อคืนนี่บ่ได้ครับผม เพราะว่ามันเดิกโพด ตี 1 พุ้นเว้ยครับ เป็นไง นี่ครับ ไซส์สวยเลย ค่อ เนี่ย เห็นปะ ใส่ถุงก่อน ได้ยินเสียงม่วนนิดนึงเลย เสียงดิ้นอยู่ครับพี่น้อง แต่อยู่ในอันที่ถืกเบ็ดบ่ ปลาไว้นี่กัน อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับ ปลาตัวใหญ่บ่เนี่ย นี่ปลาเข็งครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งกินเหยื่อเขียด อันนี้ปลาเข็งครับนี่ หลุดแล้ว ฝนเริ่มมาแฮงแล้วครับ ต้องรีบเลยนี่ ฝนเริ่มมาแฮงแล้ว มาแล้วฝน ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนก็มาแล้ว ครับ สรุปแล้วมื้อนี้ได้ตัวเดียวครับ ได้ปลาค่อตัวเดียวครับเนี่ย ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เอา พอป่น จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝนก็มาแล้วครับ สวัสดีครับ